การดูรายงานยอดขายสินค้า เมื่อเข้ามาที่ระบบหลังบ้าน มาที่เมนูซ้ายมือที่ WooCommerce เลือกรายงาน นี่จะเป็นรายงานยอดขาย โดยจะเลือกเป็น นี่คือยอดขายของปีนี้ เดือนที่แล้ว
เ
เดือนนี้
จ็ดวันล่าสุด
เจ็ดวันล่าสุด และตรงนี้สามารถ
และช่วงเวลาที่ต้องการ
ระบุช่วงเวลาที่ต้องการ จะดูของยอดขาย ในช่วงเวลาที่ต้องการได้ครับ ส่วนข้างล่าง เป็นรายงาน
ยอดขาย
ยอดขายทั้งหมด
รวมค่าส่ง
รวมค่าจัดส่ง นี่เป็นรายงานยอดขายทั้งหมดไม่รวมค่าจัดส่ง ส่วนนี้เป็น
ค่าเฉลี่ย
ค่าเฉลี่ยต่อวัน อันนี้เป็น
รายการการซื้อ
จำนวนรายการการสั่งซื้อ
ทั้งหมด
ทั้งหมด นี้เป็นจำนวนสินค้า
สินค้า ที่ขายได้ทั้งหมด
ที่ขายได้ทั้งหมด นี่เป็นค่าจัดส่งทั้งหมด ส่วนนี้เป็นยอดการคืนเงินให้ลูกค้าทั้งหมด และนี่ยอดการใช้คูปอง
ทั้งหมด
ทั้งหมด
สามารถดูวันที่
สามารถดูวันที่ที่เลือกไว้ได้ในกราฟข้างล่างนี้ครับ
สามารถดูตัวเลข